คลิปนี้จะบอกวิธีการเติมเงินเข้าไปในแอป Dolfin นะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรากดเปิดเข้าไปในแอป Dolfin กันก่อนเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วที่หน้าแรกของ Dolfin ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงยอดเงินนะคะ จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ในนี้ไม่ในนี้จะไม่มีเงินเหลืออยู่นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะเติมเงินกันนะคะ โดยให้เรากดลงไปตรงที่คำว่าเติมเงินที่อยู่มุมขวามือบนตรงนี้นะคะ พอกดเติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราพิมพ์จำนวนเงินนะคะ ว่าเราจะเติมเท่าไหร่ ในคลิปจะเติม สองร้อย นะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์ สองร้อย ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่าตรวจสอบข้อมูลค่ะ ทีนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ จะมีแอปธนาคารนะคะ ที่เราใช้อยู่ในมือถือของเรานะคะ จะโชว์ขึ้นมาที่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะเติมเงินนะคะ จากบัญชีธนาคารกสิกรอันนี้นะคะ ที่โชว์ขึ้นมา ก็ให้เรากดลงไปตรงคำว่ายืนยันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราจะไม่ใช้บัญชีนี้นะคะ เราสามารถเลือกบัญชีที่เราต้องการได้นะคะ โดยเรากดลงไปตรงคำว่าเปลี่ยนนะคะ อันนี้คือสำหรับกรณีที่ของบางคนนะคะ ในมือถือเนี่ยจะมีแอปธนาคารหลายธนาคารนะคะ เราอยากใช้ธนาคารไหนนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่าเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เลือกธนาคารที่เราต้องการจะใช้ได้เลยค่ะ ทีนี้ในคลิปนะคะ จะเติมด้วยแบงก์กสิกรอันนี้เลยนะคะ เราก็จะกดลงไปตรงคำว่ายืนยันเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เขากำลังดำเนินการนะคะ พอโหลดเสร็จนะคะ ก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะคะ เขาจะบอกเลยนะคะว่าเขาจะตัดเงินจากบัญชีกสิกรของเรานะคะ เพื่อไปเข้า wallet รายการอันนี้นะคะ จำนวน สองร้อย บาทนะคะ ให้เรากดลงไปตรงคำว่าต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาจะให้เรายืนยันการเติมเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะตัดเงินนะคะในบัญชีของเรานะคะ แล้วก็โอนเข้าไปเติมเงินที่บัญชีดอฟินอันนี้นะคะจำนวนเงิน สองร้อย บาทนะคะ ถ้าใช่นะคะ ก็ให้เรากดลงไปตรงคำว่ายืนยันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดยืนยันเข้าไปเลยนะคะ พอกดเสร็จนะคะ แอปธนาคารนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสผ่านของเราลงไปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ เป็นสลิปอันนี้เลยนะคะ ว่าเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อกลับไปหน้าหลักของดอฟินนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ การเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ เขาได้แจ้งไว้แล้วนะคะว่าได้เติมเงินดอฟินนะคะ สองร้อย บาทผ่าน เค พัท นะคะ เดี๋ยวเราจะกดลงไปตรงคำว่ากลับไปที่หน้าหลักค่ะ เงินที่เราเติมไปเมื่อกี้นี้นะคะ สองร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ยอดเงินตอนแรกนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จำได้ไหมคะ ตอนนี้ยอดเงินของเรานะคะ ใน Wallet Dolfin นะคะ โชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นจำนวนยอดเงินอยู่ที่ สองร้อย บาท ตรงนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ วิธีการเติมเงินง่ายๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ